ยายสิพาถ่ายบริเวณบ้านเพิ่นจ้าเนาะ อยู่แปะทางดำเลย ยายเอามาผากหลานสาว
ปลาดุกน้อยจ้ะ
อีก
ทอดหนูจ้ะ
ทอดหนู ทอดหนู หนูนา ยายเอามาผากหลานสาว นี่เขียดที่ยายหามา อาจารย์เนาะ <laughs> มื้อนี้สิกินแซ่บๆ ไปเลย หลานสาวเฮ็ดกับข้าวแล้ว ยายก็สิถ่ายบริเวณแถวบ้านเนาะจ้ะเนาะ บ้านเพิ่นเจริญตัวนี่พี่น้องเอ้ย นี่ เป็นแบบเมืองเลยตัวนี่ นี่มีทางดำ ไกลทางดำเลยพี่น้อง เจริญดี เบิ่งบรรยากาศยามเช้าจ้าเด้อ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ยายก็สิรีวิวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พิจิตร อ๋อ นี่ แต่งเสร็จสับแล้วนี่ โอ้ มีอาหารแกะก็มีตัวนี้พี่น้อง หลายอย่าง มา มา พี่น้อง สุผู้สุคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ กับข้าวหลายๆ พี่น้อง กับข้าวนี่ มีส้มตำ มีหยังหลายอย่างอยู่เด้อจ้าเด้อ ปลาทอดเด้อจ้าเด้อ มา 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 แฟนคลับสุผู้สุคนมากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> ก็กินแบบบ้านเฮานี่เลยเนาะ <laughs> อีสานคือกัน <laughs> มา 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 สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับยาย ทุกคน แฟนคลับ มากินแซ่บๆ จ้า ร้านนี้ให้กิน มา มา แซ่บๆ มา เอากินกันเร็ว ขอบคุณก่ น้องตอบน้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ถึงว่าละต้องตัวนึง อร่อย
ยังยากเนาะน้องน่ะ
นี่ยังไง
น้องนั่นบ่เคยอ้าย
อ๋ออยากไปเสียหน่อย
น้องนั่นบ่เคยอ้ายหมูกิน เนาะน่ะ
อายยังเนาะอายอายเบื่ออด
เดี๋ยวหน่อยบางคนเนี่ยอ้าย
ยายกิน ผู้เฒ่าก็บ่กิน เอา เรียกว่ากินเขาพิจิตร
ไม่ใช่ กินมาได้แต่แซ่บเลย
ไก่มันแซ่บหรือไก่
คือว่ามันออกเนี่ย โตมันใหญ่สุดธรรมดาแต่ก่อนนี่ตรงนี้มันออกอ่ะ มันใหญ่
นี่รอบสองเด้อจ้าเด้อนี่ หลานเขยกับหลานสาวเห็นแล้วแล้วก็มากิน ยายจบคลิปไปแล้วยาย เห็นบ่พี่น้องเกลี้ยงก็ห้อยเลย แซ่บๆเลยพี่น้อง บ่ แซ่บๆเลย จะได้ตาทอง ตาทองแซ่บบ่ เห็นบ่ เกลี้ยงอยู่ห้อย
แซ่บครับ
บ่ยังแซ่บครับแซ่บบ่ยังพอตอด มาคาดเบิ่งทีละส้มตำเบิ่งทีละพี่น้องอุ้ย น้องนั่นมาใกล้คักมากินส้มตำ เบิ่งพี่น้องส้มตำแซ่บๆเลยเออ บ่ยังพอตอนเลย เออ ดีใจปิ้งไก่ไปซื้อปิ้งไก่อีกล่ะ น้องนั่น แซ่บๆเลย กินบานๆนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง เผ็ดเผ็ดแห้งสิ
พอกินได้อยู่พี่น้อง
<laughs> เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่งที่ล่ะซื้อมาอีกล่ะ โอ้ยง่ายๆเหมือนเนี่ยมาเหมือนในเมืองคักเลยเบิ่ง ซื้อเห็นบ่ แซ่บๆเลยปิ้งไก่ แซ่บๆเลย ลูกบ่ได้ที่นั่น กินดีแซ่บกินหลาย <laughs> แซ่บๆเนาะพี่น้อง เอออันนี้ เกียงหอยทึ่งเมิดเลย เหมียวเข้ามากินซื้ออีหยัง ซื้อจังไดนี่ถุงเงินโอ้ยซื้อคือหมาใจบัดเลยถุงเงิน ถุงเงินเออแมว เออ ถุงเงิน เออขวงเงินขวงทองหางามเนาะ <laughs> แซวหนแมวเลยบัดนี้กินข้าวนำมวนๆกินแบบบานๆนะจ๊ะเนาะ ยายก็สิจบคลิป กินให้เห็นมันต้นดอกจ้ะ ยายก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยจ้ะถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยจ้าสวัสดีจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้า สวัสดีค่ะคลิปยายต่อไปด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บ